สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บพุทรานะครับ พอดีพุทราที่ปลูกไว้ในสวนตอนนี้น่าจะ เก็บได้แล้วนะครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเดือนพฤศจิกาผมเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่คลิปหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพุทราในเข่งนะครับ นะ ผมปลูกไว้2ต้นนะครับต้นหนึ่งเป็นพุทราพันธุ์ สามรสสีทองนะครับก็คือตัวนี้นะ อีกต้นหนึ่งจะเป็นพุทราน้ำอ้อยนะครับก็ลงปลูกพร้อมกันก็ณวันนี้ถึงวันที่เก็บเกี่ยวเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก7เดือน นะครับ6 ถึง 7 เดือนนะประมาณนั้นนะครับ นะตอนนี้ก็ เดินมาดูเมื่อเช้าเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มเก็บได้แล้วนะครับ นะต้นที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนเนี่ยก็เป็นต้น พุทราสามรสสีทอง นะครับ นะบางลูกก็ ร่วงหรือลงในถุงที่ เอามาห่อแล้วนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวลองเก็บดูนะฮะ อันนี้สดๆจากต้นเลยนะครับ ก็งดน้ำได้ประมาณสัก2วันแล้วนะครับ ก็ จะได้หวานนะครับ อุ้ย นะฮะหล่นเลยมันสุกก็เก็บแล้วครับ ลูกนี้หล่น นี่ด้วย นี่ลูกหนึ่งลูกนี้หล่นแล้วฮะ แสดงว่าสุกจัด นี่ต้องห่อนะครับ ใครที่ปลูกไว้ทานต้นสองต้นเนี่ย ถึงแม้จะปลูกไม่เยอะก็แมลงก็มากวนนะพวกแมลงวันทองเผลอแป๊บเดียวฮะ ลูกประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่พอเก็บนะยังเขียวอยู่นะฮะ มันจะมีที่ห่อใหม่ก็มีครับมันรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกหลังนะมันออกมาต่อกัน อันนี้ใช้ถุงพลาสติกห่อเลยนะ เดี๋ยว นะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะมันมีอยู่ นะฝั่งนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะครับ เห็นไหม หล่นเลย แสดงว่ากำลังดีครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ห่อนะ แมลงวันทองต่อยไปเรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวถุงห่อก็จะได้เอาไปห่อ ฝรั่งต่อนะฮะ นี่ก็น่าจะเก็บได้แล้ว ครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะฮะปลูกใส่ ตะเข่ง นะ อันนี้ได้แล้ว จริงต้องสุกกว่านี้ นะ เดี๋ยวผมว่าลองดูนะอาจจะกรอบๆนะครับ จริงๆใบมันเนี่ย ถูกไอ้พวกไรแดงนะครับ เขาดูดกินน้ำเลี้ยงมันแต่ว่า ไม่ได้พ่นยาเคมีอะไรนะครับก็ฉีดแค่ฉีดน้ำใส่นะฮะ นะครับเพราะว่ามันใกล้จะเก็บแล้วนะครับ ตัวนี้ สุกกำลังดี ถ้าบางท่าน เพื่อนๆบางคนเนี่ย ถ้าปลูกลงดินผมว่าลูกมันน่าจะใหญ่กว่านี้ นะ คือจริงๆผมก็ไม่ควรจะไว้เยอะขนาดนี้นะ อันนี้ก็คือเก็บครั้งแรกนะครับ ลองไว้ดูนะลูกก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะพอดีนะครับ เนี่ย เด็ดได้เลยนะครับ ครับพาเพื่อนๆมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นพุทราพันธุ์น้ำอ้อยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆช่วยดูแล้วก็ลองเม้นดูว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับก็ทางร้านที่ขายต้นพันธุ์เนี่ยเขายืนยันว่าเป็นพุทราน้ำอ้อยนะครับ ขนาดผลเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าพุทรา สามรสสีทองอยู่พอสมควรนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าลงดินขนาดมันจะใหญ่ได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ต้นนี้ผมไว้เกือบ30ลูกนะครับจริงๆมันน่าจะเยอะไปน่าจะประมาณสัก15ลูกกำลังดีนะครับ ขนาดลูกก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผม แกะออกจากถุงห่อนะครับให้เพื่อนๆดูมันก็จะมีพวกเพี้ยอยู่ นะตรงบริเวณจุกตรงขั้วมันฮะ นะครับ นะไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงใดๆนะครับ ก็เราปลูกกินเองนะแต่ถ้าเกิดใครที่ทำเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยอันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ลูก ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ มีทั้งห่อพลาสติกก็มีนะครับถุงห่อไม่พอ นะ ไปดูอีกฝั่งครับ ถ้าลูกไหนที่ไว้ลูกเดียวๆเนี่ยก็จะโตหน่อยแต่ถ้าไว้คู่แบบนี้จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะมันก็จะเหมือนกับดึงอาหารไปหารสองนะฮะ นะครับนี่ก็มีอ่ะลองแกะให้เพื่อนๆดู เพื่อนคนไหนที่สนใจลองดูนะครับมันก็ได้ทานอยู่นะ ทำยังไงดี อันนี้โอเค ไม่มีเพี้ย นะครับ อาทิตย์หน้าผมว่าจะเก็บแล้วฮะอาทิตย์หน้าจะเก็บแล้วอาทิตย์นี้ยังไม่เก็บนะครับ อันนี้ก็ลูกโตอยู่นะ อันนี้ลำต้นแค่นี้เองนะฮะเนี่ยลำต้น นะครับ ปลูกในตะเข่งแค่นี้เอง นะครับ น่าจะประมาณ15 เซนตะเข่ง นะครับ นะก็ลองดูครับเพื่อนๆ ถ่ายเพื่อนๆดูประมาณนี้แหละครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ